สวัสดี ครับผม สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักนะครับในหน้าช่องเทพบอลกันด้วยนะครับมาเจอเจอกันแบบนี้กับเบนซ์เทพบอลเหมือนเช่นเคยนะครับมาเจอกันแบบนี้ก็จะมีบทความวิเคราะห์วิจารณ์ทัศนฟุตบอลมาฝากกันเหมือนเช่นเคยนะครับก็คิดวิเคราะห์แล้วก็คัดสรรมาให้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับหน้าช่องในแต่ละวันก่อนอื่นก็แสดงความดีใจนะครับแสดงความยินดีกับพี่ๆทุกท่านเลยที่ตามไปในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นตัวเน้น วี ไอ พี ตัวขนมหวานชุดอัลบั้มที่เบนวางไว้ให้สดชื่นเต็มข้อกันสุดๆเลยนะครับพี่ๆท่านใดอยากดูผลงานว่ามันสดชื่นจริงไหมนะครับจะมีลิงก์นะครับใต้คอมเมนต์จิ้มที่ลิงก์เข้าไปดูผลงานได้เลยนะครับนี่แหละครับคือเบนซ์ไม่อยากให้พลาดแนวทางดีๆที่จะนำมาเสิร์ฟที่จะนำมาฝากพี่ๆทุกๆวันไม่ว่าพี่ๆ เอฟ ซี ในหน้าช่องหรือพี่ๆ เอฟ ซี ในที่ไหนก็ตามนะครับที่ได้ดูนะครับก็อยากให้ลองเปิดอกเปิดใจนะครับเข้ามาทำความรู้จักกันนะครับผมรับรองว่าถ้าได้รู้จักกันจริงๆนะครับรักกันแน่ๆนะครับแนวทางมีมาเสิร์ฟทุกๆวันเลยเข้าร่วมครอบครัวง่ายนิดเดียวเลยนะครับแอดไลน์มาตามนี้ได้เลยที่ แอท บี แซด เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับหรืออีกหนึ่งช่องทางใต้คอมเมนต์นะครับผมจะทิ้งช่องทางไว้ให้ดูผลงานก็จิ้มที่ลิงก์กันเข้ามาได้เลยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับนี่คือกลุ่มครอบครัวฟุตบอลที่ดีที่สุดในประเทศไทยนี่คือกลุ่มครอบครัวฟุตบอลที่เต็มเปี่ยมไปด้วยกัลยาณมิตรที่ดีที่สุดเลยนะตอนนี้ว่าได้บอลสดบอลไลฟ์บอลเรียลไทม์เราจัดหนักจัดเต็มให้อย่างแน่นอนถ้าคุณรักกีฬาฟุตบอลนะครับผมถ้าคุณคือคอฟุตบอลเราคือเพื่อนกันอย่างแน่นอนนะครับเราพูดถูกคอกันอย่างแน่นอนนะครับและหนึ่งอย่างเลยนะครับพี่ท่านใดที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้กับเทพบอลของเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเทพบอลของเราด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้กับเบนซ์เทพบอลและก็ทีมงานคนอื่นๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่เดือนนัทเทพบอลไม่ว่าจะเป็นทั้งพี่เข้มเทพบอลกันด้วยนะครับวันนี้อ่ะไม่รอช้านะครับวันอาทิตย์ที่ร้อนแรงนะครับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองห้าหกเจ็ด ก็มีบทความวิเคราะห์วิจารณ์นะครับนำมาเสิร์ฟกันก่อน สาม คู่ที่น่าเชียร์ประจำวันนี้นะครับไปเริ่มที่คู่แรกกันก่อนเลยนะครับคู่แรกวันนี้นะครับระหว่างอิตาลีจะเจอกับเอกวาดอร์นะครับคู่นี้เบนแนะนำเบนมองแล้วนะครับคิดวิเคราะห์แล้วนะครับเบนเชื่อว่ากระแสอิตาลีวันนี้สวยกว่าเบนให้เลือกเชียร์ที่อิตาลีได้เลยนะครับด้วยขุมกำลังนักเตะที่เรียกติดทีมชาติมาในชุดนี้ค่อนข้างที่จะมีวัยรุ่นค่อนข้างเยอะแต่ก็ผสมด้วยความเก๋าไม่ว่าจะเป็นจอร์จินโญ่อย่างนี้นะครับคุมจังหวะในแดนกลางได้สุดยอดอยู่แล้วนะครับ head to head ที่เคยเจอกันนัดล่าสุดย้อนกลับไปในปี สองพันห้า เลยโอ้โหย้อนกลับไปเยอะมากนะครับอิตาลีกับเอกวาดอร์นะครับเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนผลงานของอิตาลีนะครับใน นัดที่ผ่านมาคือบอลกระชับมิตรนะครับคือชนะเวเนซุเอลามาสองประตูต่อหนึ่งนะครับผมครึ่งแรกเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง แล้วครึ่งหลังอิตาลีนะครับยิงแซงมาสองประตูต่อหนึ่งผลงานในช่วงที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นการคัดเลือกบอลยูโรอิตาลีค่อนข้างที่จะทำผลงานได้ดีรวมไปถึงบอลกระชับมิตรด้วยส่วนทางเอกวาดอร์นะครับผลงานพวกเขาค่อนข้างที่จะสุดจัดมากนะครับไม่ว่าจะเป็นในรายการที่เป็นทางการหรือบอลกระชับอากระชับมิตรนะครับนัดล่าสุดในบอลกระชับมิตรเตะที่สนามกลางก็ชนะกัวเตมาลามาได้สองประตูต่อศูนย์แต่เบนซ์มองแล้วด้วยกระแสวันนี้ที่อิตาลีศักยภาพนักเตะดูดีกว่านะครับศักยภาพทีมระบบทีมกลิ่นอายที่เป็นอิตาลีมันค่อนข้างที่จะเหนียวแน่นมากกว่ามุมมองแรกที่เบนซ์อยากจะให้มองเบนซ์ยังมองว่าวันนี้อิตาลีนะครับมันเป็นเกมอุ่นเครื่องมันเป็นเกมรองนักเตะนะครับกระชับมิตรแบบนี้นะครับด้วยด้วยดีกรียุโรปแล้วนะครับเบนซ์ยังมองว่าอิตาลีนะครับค่อนข้างที่จะน่าเลือกเชียร์และกระแสวันนี้ก็สวยจัดๆด้วยคู่แรกเบนซ์ยังมองว่าให้เลือกเชียร์ที่อิตาลีแต่อีกมุมมองหนึ่งเบนซ์มองว่าคู่นี้นะครับผมจะทำประตูกันน้อยนะครับมุดต่ำกันได้เลยสำหรับคู่นี้นะครับผมให้เลือกเชียร์อิตาลีมุมมองแรกและมุมมองที่สองถ้าใครไม่ชอบทั้งอิตาลีและก็เอกวาดอร์นะครับเบนซ์แนะนำว่าที่อาคู่นี้จะทำประตูน้อยแนะนำว่าต่ำเตี้ยเลี่ยดินกันได้เลยเป็นคู่แรกนะครับเปิดหัวสวยๆไม่รอช้าลุยกันต่อในคู่ที่สองนะครับขยับไปที่บอลเช้าเลยนะครับคอนคาเคฟ เนชั่นลีกนะครับคู่นี้จะเป็นรอบชิงชนะเลิศลำดับที่สามนะครับผมคิกออฟเวลาตีห้าตรงเลยระหว่างทีมชาติจาเมกาจะเจอกับทีมชาติปานามาโจทย์เปิดมานะครับผมคือเหมือไหนเหมือกันเลยไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับผลงานที่เคยเจอกันมา head to head ที่เจอกันเจอกันนัดล่าสุดเลยนะครับผมในบ้านปานามา ปานามาชนะมาสามประตูต่อสองถ้ามองจากทาง head to head ที่เจอกันเป็นทางปานามาที่ดูดีกว่านะครับแถมผลงานจาเมกาในรายการคอนคาเคฟเนชั่นลีกผลงานก็ถือว่าอยู่ในระดับดีเลยก็ว่าได้นะครับนัดล่าสุดก็เสมอกับอเมริกามานะครับในรอบรองชนะเลิศแล้วก็ไปแพ้อเมริกาในต่อเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีสามประตูต่อหนึ่งส่วนทางปานามาก็นัดล่าสุดนะครับแพ้ให้กับเม็กซิโกมาศูนย์ประตูต่อสามนะครับเชื่อได้ว่าเอาจริงๆเบนซ์ก็ไม่รู้หรอกนะครับไม่รู้ลึกหรอกว่าจาเมกาหรือปานามาตัวผู้เล่นหลักๆเท่าที่ไปหาข้อมูลมานะครับตัวผู้เล่นหลักๆก็เล่นอยู่ในประเทศบ้างแล้วก็เล่นอยู่ในยุโรปบ้างนะครับเป็นส่วนใหญ่แต่ด้วยกระแสณวันนี้เป็นรอบรองอ่าเป็นรอบชิงชนะเลิศลำดับที่สามระหว่างปานามาเจอกับทางจาเมกาเบนซ์มองว่าบอลคู่นี้มันจะใส่กันแบบไม่ยั้งเพราะนะครับเบนซ์ยังเชื่อว่าทั้งปานามา และจาเมกาต้องการที่จะนะครับคว้า trophy นะครับไปประดับประเทศตัวเองอยู่แล้ว แต่กระแสณวันนี้เบนซ์มองว่าด้วยมันเหมือไหนเหมือกัน ด้วยที่ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบ แต่เบนซ์มองว่าปานามาค่อนข้างที่จะกระแสสวยกว่านะครับวันนี้เบนซ์มองว่าปานามาจะเป็นฝ่ายเฉือนชนะทางจาเมกาได้ใน เก้าสิบ นาที ถ้าชนะไม่ได้มันอาจจะหลุดออกแค่เสมอคอนคาเคฟ เนชั่นลีกคู่ที่ สอง ที่น่าเลือกเชียร์วันนี้ เบนซ์อยากให้มองที่ปานามาไว้ก่อน เพราะกระแสณเวลานี้ กระแสที่เปิดมาวันนี้สวยจัดๆเลยก็ว่าได้ เลือกเชียร์ที่ปานามาเป็นคู่ที่ สองปิดท้ายคู่ที่ สาม ที่น่าเลือกเชียร์วันนี้ขอมองที่รอบชิงชนะเลิศนะครับคอนคาเคฟเนชั่นลีกระหว่างสหรัฐอเมริกาจะเจอกับทางเม็กซิโกนะครับคิกออฟเวลา แปดนาฬิกาสิบห้านาทีโจทย์วันนี้เปิดมาให้สหรัฐอเมริกาต้องบังคับชนะใน เก้าสิบ นาที ค่อยจะได้เฮเต็มๆ ถ้าหลุดออกเสมอนะครับสหรัฐอเมริกาวันนี้หูขาดไปทางหนึ่ง head to head ที่เจอกันนะครับนัดล่าสุดในคอนคาเคฟนี่แหละนะครับในรอบแบ่งกลุ่มมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าจำผิดขออภัยด้วยนะ น่าจะในรอบแบ่งกลุ่มนั่นแหละนะครับสหรัฐอเมริกาถล่มเม็กซิโกไปถึง สาม ประตูต่อศูนย์เกมนัดล่าสุดสหรัฐผ่านจาเมกามาได้นะครับแต่ว่าเตะไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที ชนะมา สาม ประตูต่อหนึ่งส่วนทางเม็กซิโกนะครับปิดจ็อบจบใน เก้าสิบ นาที ชนะปานามามา สาม ประตูต่อศูนย์ถ้ามองถึงตัวผู้เล่นและก็ศักยภาพทีมต้องยอมรับว่าสหรัฐอเมริกาณปัจจุบันนี้ยกระดับประเทศตัวเอง ยกระดับทีมนักฟุตบอลชายได้อย่างยอดเยี่ยมมาก เพราะว่าส่งตัวนักเตะจากสหรัฐไปเตะทั่วยุโรปเลย ไม่ว่าจะเป็นเบนเดอารอนสันจากลีดนะครับไทเลอร์อดัมจากลีดคริสเตียนพูลิสิตจากเอซีมิลานอย่างนี้นะครับผมหลักๆเลยจะเตะอยู่ในยุโรปแล้วก็จะอยู่ในประเทศตัวเอง ส่วนทางเม็กซิโกนะครับก็ไม่น้อยหน้ากันนะครับเพราะว่าตัวผู้เล่นหลักๆก็ส่วนใหญ่อยู่ในประเทศตัวเอง แต่ก็มีอยู่ในยุโรปบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นโอชัวนะครับเอสันอาวาเลสจากอาแจกอาสดัมนะครับลาอูชิเมเนสอย่างนี้นะครับจากฟูแล่มแต่วันนี้เบนมองว่าด้วยกระแสที่ปรับเปลี่ยนมาด้วยกระแสที่เปิดมาแบบนี้สหรัฐอเมริกาค่อนข้างที่จะกระแสสวยกว่า รวมไปถึงนะครับผม head to head ที่เจอกันสหรัฐยังดูดีกว่าเม็กซิโกมากเบนเชื่อว่าวันนี้กระแสน่าจะไม่หลอกเราเลือกเชียร์ที่สหรัฐอเมริกาจะเป็นฝ่ายเฉือนชนะเม็กซิโกได้ และคว้าแชมป์คอนคาเคฟเนชั่นลีกในปีนี้ได้เป็นอย่างแน่นอน นี่คือ สาม คู่ที่น่าเชียร์ประจำวันอาทิตย์ที่ร้อนแรงนะครับ อาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สอง ห้าหกเจ็ด คู่แรกให้เลือกเชียร์ที่ทีมชาติอิตาลี คู่ที่สองให้เลือกเชียร์ที่ทีมชาติปานามา และคู่ปิดท้ายนะครับรอบชิงชนะเลิศคอนคาเคฟ เนชั่นลีกให้เลือกเชียร์ที่สหรัฐอเมริกา สวยจัดๆทั้งสามคู่เลย สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านดูบอลด้วยความสนุก แล้วไว้มาเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับโชคดีมีชัย โชคชัยมีวัว